บมหูนะต้นต้นนางหูนอนตื่นแล้วก็อาบน้ำมากระดิ่งเชย ินข้าวบ่ลมากินข้าวไปขามือชีดแม่ต้องเจออะไรอีกมากมายน,ะ,นะลูกน้อยเบื่อลูกชี่ใหญ่เรียกคนน้ำเงี้ยงลูกเว,กวน,เน้นำดูดมือ เป็นคนหูแม่บอกมากินข่าวปะไป่ะ,ปะมากินข่าวปก นะแม่ถ่ายกับหัวหัวคว้อนแม่ก็เป็นชีวิตแม่เฮ็ดเรียยอย่างเดียวแม่พ่อกิน กินเยอะเยอะจะได้แข็งแรงไปรูปวาไปกินข่ามอมคุณมอม,ม,มอีแม่คุณมอมแม่ได้นะเขาว่าชือหน้าก่ะชือห้อง Chào chào cô Trinh à luộc nó กินข้าวเนาะหนุเนาะกินข้ากำยังหรอลมาอื้ออืชิมไก่บดกิอะไร่มากกินเปลือกยาแม่เชียนหอยเอาคนนอนกินคนปยาก Hãy subscribe cho kênh lalaschool Để không ปลาเพลือยนะลินะลูปลาคุณยิงหน่อยแม่ให้เพลือนแท้อืมแซบด้แม่มชิมไลแม่ชิมแซบค่ะอรีนบอะไรแนี ไอแม่กินเ้ามันจะอะไรอะไรไหมกินไปครึ่งหนึ่งเฮียรครึ่งหนึ่ง เชื่อใ่าแมเป็นอ่ามันคขาที่แพร่เลยนี่เ,นเพื่อนเติม

ีล่ะลองกินนอนกินมึงนอนหลงเนาะขาเจ้าว่าปอนง่ายนอนกินเอนนอ,อติดฉงแล้วเด้นยไบารีแม่เชย์สูตรกินเข่าต่างหากสูตรนอนต่างหากสูตรปลาหลินต่างหากคือกินเข่ามันอ้าหนุ่งปลาหลินเปื่อนลูก มันบวงามเด้หมูเห็นก็ว้ายเขาเชื่วเอี้ยงเหลืองๆกินเขาแล้วเขาก็เปลี่ยนชุดนั่นเนาะเปลี่ยนชุดอีหลาดาอีหลาตาเปลี่ยนชุดได้กินเชบกินอิ่มๆอีหลาตาแข่งแหงลงเนาะแข่งแห้งแลนตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ย 何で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 何 ครึ่งหนึ่งกินครึ่งหนึ่งกินหลูกบดกินแม่เขากับอันไปลอะจนละโดนพ่อว่าลูกพอก่อว่าลูกอินละแน่ขาเปียกตกละ ต้องไม่เช็ดให้ไม่เช็ดให้หรอกไม่เช็ดให้่ะเอ้ออเยเอาผ้าเปียกเร็ดเนี่ย ทำหูแม่ตื่นแล้วลคือนอนเดินแท้ครับฮะตื่นมากอกลินผู้เดียวบุญอีแม่เด้มีมีลูกหูแบบนี้บุญอีแม่เด้นั่นเนาะคืออีแม่คือมีบุญแท้สบายดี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 ตอนคำอีหละนอนนอนเดินนะครับเนาะนั่นหนกเนาะ ชงงกเด้อทำหูแม <end> ่เด้ออาเจ้หูแม่ได้ดีด้ทำหูแม่ได้ีได้ามามานแม่ม่มตื่นมาแม่ออกมาแต่ห้องน้า่าวลิเดียวโอ้ยขอบใจลกเด้อขอบใจเด้ออายุนม่เด้ออยุเป็นลูกแม่เด้อเกิดนม่เด้อหูขนาดเลย là, <laughs> chắc mẹ tự bạc à, siêu à. có không được, mẹ ơi siêu cả hũ à, chưa anh đang cà โซ่นะละอ๋อเฉาะแม่โอเคทุกคนไปปั่นเข่าให้อีหลักกันตูดแล้วไห่ เขาก่อกตีค่ะบีสมบกว่แล้วขึ้นหนักแต่ว่าขึ้นได้วันเะนแต่เขาก่อนักโทสิได้กินยังอ๋อบริกินยังนมตั้ขนมปนเข้นม

ข้างคือข้างอะไรโอ้องเกสาสามย่างตานละมเลยเบเกิษามากมันหนักเ่ศิษฐ์หักเช่เาิ์ก็มันหนัก

แม่ระยะห้อยชดกับมึกเซ็ดจ,จงอยู่ไกลสายไฟมันตกลงไปเมื่อวานยื้อกอาน่องนั่นกอดน่องม่รู้ว่าคำเลยอเไอ้อุ่นนี่นั่นกอดน่องกะเป็นได้หรือไรนี่ได้ได

ใช่ปอะจีกเองลาห้ก่อนน้าหลงเนาะแม่ก็จีเขาแล้วเองอฮัลโหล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 เจ้าน้ายกระซิบบอกแบบนี้เดะกระซิบบอก

ลิงทนอีม่ตื่นแล้ว